ไปหนองหานก็บ่บอกไผ
ครับ
บ่เว้าบ่หยังมันออกอีหลีออก
อืม
867
8ก็สิเป็นบนเป็นล่าง
พวกประตูอยู่หั่นละ
อืม นี่เหรอ กราบนมัสการปู่
อ่า
อืม
ว่า
ครับ
กราบนมัสการครับ
เออ
หลังจากหลวงปู่ให้ ทางแอดมินไป
อืม
ส่องก่อนนะครับ ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไว้ก่อนว่าเห็นตัวเดียวกันบ่ว่าซั่น
อ่า
แต่ว่า
ไปเห็นอยู่แต่
เห็น
บัดทีนี้ หันกล้องไปอีกทีนึงหาย
หายเลย
แต่เห็นเป็น860ครับ
อ่าตัวเดียวกัน
ครับ
ตรงที่เฮาส่องมึงหั่นน่ะ
แม่นครับอยู่ใต้
อยู่ใต้อันตัว
ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ครับใต้เห็ด้
ใต้เห็ดน่ะโอ เห็นหม้องเดียวกันน่ะ
ใต้เห็ดอีหลีหม้องเดียวกัน
อ่า
อืม เห็นเป็น860คือกันแต่ว่าหันกล้องเราไปบัดนี้หายเลย
860 หายเลยครับ
อืม
สงสัยเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็สิ
ให้แล้วแล้ว
บัง
เออ
เลย
เลย
เออ
แล้ว
เพิ่
แม่น
เลยเพิ่น
นบังเลย
อืม
บ่มัก
อืม
ครับ
จู้จี้
อืมเพิ่นก็สิบอกว่า
ก็
อยู่นำปู่หั่นละก็สิว่าซั่นเนาะ
เว้าถูกตัวไปก็คือบ่เห็นเลยนะ
อืม เออแม่นอืมพอเห็นแล้วปุ๊บก็ว่าตรง
ว่า 860ก็หายเลยบ่เห็นเลย
ตรง หายเลยโอ้จังว่าจังขึ้น
ไปเบิ่งอีกก็บ่เห็นครับวันนี้อีก
อืม
แปลนเลยเนาะ
เออส่องเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นบัดนี้
อา
อืมส่องมาจั่งใดก็บ่เห็น
อ่า
จังว่าเอ้าขึ้นไปอยู่นำปู่แล้วซั่นน่ะเลขตัวนี้ว่าซั่นน่ะว่าคือสิแม่นเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นมาถามปู่เด้อก็สิว่าซั่นตั่วเนาะ
อ่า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 
ครับก็มาถามปู่อีกนะครับ
อืม ให้ปู่เว้าให้ฟังว่าซั่น
ครับ
มื้อนี้วันพระ จักค่ำปู่มื้อนี้
15
15บ่เป็นมื้อดับบ่ปู่
ดับ
โอ้ก็ของแม่นนั่นแหม มื้ออื่น ขึ้นค่ำหนึ่งเอ้าตามปู่เดี๋ยวพ่อไปเอานั่นก่อนลืม เดี๋ยวสิลืมจดไว้ก่อน
แอดเห็น860หลวงปู่เห็นตัวใดครับผมดู
เห็นนั่นแหละ 0068
อ๋อ 068นะครับโอ้กลับกันนะครับผม
เห็นตู้ไงนะ068
068นะครับ
มันก็กลับกันอยู่นะ
โอ้กลับกันเลยนะครับผม
อืมเห็นตัว
อ่า
ตัวกลับกันตัวเดียวกันกลับกัน
โอ้เห็นตัวนั้นติ อืม
068กับ860นะครับผม
อืม
เดี๋ยวพยายามเบิ่งในคลิปนะครับผมช่วงแรกๆ ไปส่องเห็นตอนที่แอดบอกพอดีว่า
เดี๋ยว
อืมแม่นอยู่
860 แล้วได้ หันวับไปหายเลยตัวเลขหายเลย
แล้วเพิ่
กลับมาสู่
นบังแล้ว
ครับเพิ่นบังแล้วนะเพิ่นให้ส่ำนั้นนะครับผม
เพิ่นพอแล้ว
เพิ่นบ่มักจู้จี้คือว่าเนาะเอาต้องถูก
เออ นางตะเคียนนางไม้นั่นล่ะเพิ่น
ครับนางตะเคียนเพิ่นบัง
เรียกว่าเพิ่น
ตามแต่โชคไผโชคมันนะครับผม
ไม่
ปู่เห็น068บ่
068แล้วศูนย์หลักร้อย
068 ปู่เห็น068ครับ
โอ้068เอ้าก็ตัวเดียวกันตัวนี้
ตัวเดียวกัน
กลับกันครับ
เห็นตัวเดียวกัน ตัวขนาดลงไปหาแล้วหาอีกเนาะ หาแล้วหาอีก
ตัวได้สู้ก็เห็น
มองแป้งใหญ่ๆเพิ่นบ่เห็นเนาะ
บ่
แป้งใหญ่ๆเพิ่นบ่เห็น
เทิงบ่เห็น เพิ่น
พอไปก้มไปซ่องมึงอยู่ใต้เห็ด
เพิ่นคือลี่อยู่ใต้เห็ดคือปู่
เฮ็ดเบิ่งเกิ่งอยู่
มันบางครั้งเพิ่นก็ให้ไต่เฮ็ดบางครั้งก็แต่ว่าคันเบิ่งดีๆอยู่ตามต้นไม้นะ
โอ้
มันสิมีปรากฏขึ้นมาโลด
โอ้ครับผม
บางเทื่อปู่เบิ่งไปเบิ่งมาปู่ก็เห็นคืองวดอัน
โอ
67
้
โอ้งวด 67
ปู่เห็น 167ปู่เห็น167เลยเด้
ครับ
ในโทรศัพท์
โอ้บนล่างเด้ครับ 167 งวดนั้น
บนล่างแล้วมื้อนั้นเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้068 860นี่นะครับ
โอ้ยตาแดงสองตัวก็มี06
08
08 09เอามันคือขาม07เลย
06 08 68
06 08แม่ขาม07
06 08 68ครับผม 3หาง
68 86คือ6ประตูแล้ว
ครับหกประตูเนาะ มันเป็นเลขตัวเดียวกัน ตัวต้นตะเคียนใหญ่เหมือนเห็น ลงไปของหันเนาะครับแอดลงไปไกไปเห็นอยู่ต้นตะเคียนใหญ่แต่ว่าปูไป แต่ว่ามาปูยางขึ้นมาพอดี
พอดีปู่ว่าสิบ่ไปแล้วเพิ่นนั่นสิไปผู้เดียว
อืม อืม อ๋อ
มันก็เลยปู่ว่าป้าปู่ยังบ่เห็นเลขอีหยังเลยว่าซั่น
ครับอืม
ปู่ก็เลยว่าจะลงไปก่อนว่าซั่น
อ๋อ
ไปวันนี้วันศีลใหญ่เพิ่นอาจสิให้ก็ได้มื้อนี้
อืม ครับ
ก็เลยไปเพิ่น
อืม
ก็เลยปู่ก็เลยเอาแป้ง พรำเลยพรมเลย
โอ้ บ่
บ่ไปเฮ็ดให้มันเสียเวลาน่ะเอาขึ้นมาก็ขึ้นมาปู่ก็บ่ได้ซักเคบ่ได้หยังบ่ได้ว่าจังได
เออ ครับ เออ เออ ครับ
มักว่าก็มีแต่ว่าจมอยู่ในใจล่ะขอเด้อเลขขอเลขแนวว่าซั่น
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นใกล้ๆมือแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังบ่ได้ปรากฏว่า ยังสิบ่มี เงินเฮ็ด
ครับ
ทางเฮ็ดเทิงหยัง
มันสิบ่มีเงินนั่นจ้างเพิ่นมาตัดหญ้าเนาะปู่เนาะแล้วก็เอาหินมาใส่อั่นหม้องมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ก็เลยเว้าก็เลยขอเพิ่น
น้ำมันเซาะ
ขอ
อัน
ก็เลยเพิ่นก็เลยเห็นจังซี่ล่ะ
โอ้ ครับ
เห็นปู่ก็มาพอดีปู่เคลียร์เบิ่งปู่เลยเห็น
ครับ ครับโอ้สิเป็นโชค
068นั่น
068นะครับผม
068
บ่ได้ขยายใหญ่ปานใดแค่นิดเดียวมันก็เห็นแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
มันดำคือหรือเลยบ่ทัน 068เอ้า
ครับ แสดงว่า
แปลกอยู่แปลกอยู่งวดนี่
ครับแม่นอีหลีครับ
เพิ่นเห็นให้เห็นแบบว่าจ้าๆโลด
อืม
ลูกเทือนี่โอ้ยค้นหาส่วนที่เห็น
อืม
ส่วนที่ได้งวดอัน67น่ะ
อืม
ส่วนที่เห็น3มื้อ4มื้อพุ่นจังมาเห็น
ครับ
อ๋อ
167
ครับอืมอืม
งวดน่ะ
บางครั้งถ่ายไปก็บ่มีตัวเลข
บ่มี
บ่
หลังๆไป2-3มื้อไปขึ้นก็มีเด้อตัวเลข
เออขึ้นนี่คือก็แปลกเด้เนาะขึ้นเห็นขึ้นในโทรศัพท์ขึ้นได้จังได
แม่นครับผม
แม่น
บัดเฮาเบิ่ง
ตอนแรกบ่เห็นเลยเฮ้ยจังไดก็บ่เห็น
เออ
เอ๊ะนี่หยังก็บ่เข้าใจ
ครับ
นอนปู่นอนไปนอนมาปู่ก็เลยอธิษฐาน คันสิให้ อีหลีให้เห็นเด้อว่าซั่น
อืม
เห็นจุดๆหนึ่งจุดๆหนึ่งเลขมันก็น้อยๆอย่างดอก
อืม
ไม่เห็นแต่ว่าเป็นตัวเลขอยู่แต่เบิ่งบ่ออกว่าตัวหยัง
อืม
ปู่ก็เลยเคลียร์ปึ๊บเป็น167
โอ้
167
อืม เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง
บนล่าง
แต่ว่างวดนั้นมาบ่ทันปู่เนาะ
มันออก 867งวดนั้น
อืม
อ๋อวันนั้นออกเป็น67
เอ้า1 167มันออก
867
161บน17ล่างเพิ่นปู่
คนละงวด
บ่
โอ้คนละงวดติ
คนละงวด
อ๋อ อืมคนละงวดโอ้แต่ตั้งแต่ปู่มาอยู่พุ่นติอ่ะ
บ่
ช่วงที่มันออกกัน716เนี่ยปู่เอิ้นไอ้อิหยังก่อน171บ่คือ61
61กับ 17
เออเออ61กับ17นี่ ก็บ่เป็นงวดนั้นบ่ปู่คนละงวด
บ่แม่น
โอ้คนละงวด
คนละงวด
อืม
มา67แล้วจังมา96นี่
โอ้ครับผม
96ก็เห็นอีก96
อืม
เห็นสองงวดติดเลย
ครับ อืม
บ่มีไผ จะว่าจังใดก็เลย
อ๋อ
บ่ปากหยังก็เลยเบิ่งซื่อๆก็เลย
อ๋อ
ตู้พบก็เลยว่าบ่บอกเราบ่บอกเราว่าเห็นตัวนี้
<laughs> เออ
ก็บ่ได้บอกเราเราก็บ่ได้ขยายต่อ
ครับ
ก็เลยบ่เว้าบ่หยังมีแต่ ไปหนองหานก็บ่บอกไผ
ครับ
บ่เว้าบ่หยังมันออกอีหลีออก
อืม
867
867โอ้งวดนี้ว่ามันออกกัน
867
เลขเป็นเลขเรียง
แล้วงวดหลังมามันก็มาออกกัน 96996
อืม ครับ อืม
สองงวดติดต้นไม้ต้นนี้ล่ะ
โอ้ตะเคียนใหญ่ตัวนี้ล่ะ
เขียนต้นนี้ล่ะ
ครับอืม
แต่ว่าพยายามเบิ่งไปเรื่อยๆ
อืมให้ปู่นี่อยู่เรื่อยๆเนาะ คันแต่ว่าคันปู่ลงไปปุ๊บนี่ปู่สิเห็นโลด อืม แต่ว่าพอผมลงไปเนี่ยซ่องแล้วซ่องอีกมันหม้องซ่องมันยากเนาะปู่เนาะมันสิตกห้วย
บ่
มันสิตกน้ำ
ได้ปีนหวย
เออ
ยากอยู่แล้ว
เออ
ได้ปีนหวยเอา
แต่ว่าต้องรู้จุดเด้
ครับ
จุดของเขาเพิ่นเขาสิให้เฮา
อืมมองเห็ดออกขนาดนั้นบ่ปู่
บ่บางเทื่อก็บ่แม่นหม้องเฮ็ดออก
เนี่ย
บางเทื่อผู้ค้นไปค้นไปลงไปใต้เฮ็ดลงไปใต้พื้นบาดาลพุ่น
โอ้
บางเทื่อลงไปถึงฮากพุ่นก็มี
ครับอืม
มันกล้องมันขยายไปถึงฮากบางเทื่อเห็นนั่นตัวคือตัวทองคำนี่ล่ะเป็นทองคำ3ตัวเรียงกัน
อ๋อ
เบิ่งเป็นเด็กตัวเลขก็บ่แม่นเบิ่งไปเป็นคืออันหัวพญานาคนี่ไหม
โอ้
3หัวกูลบทิ่มหมดแล้วล่ะ
อืม
กูก็เลยเอ๊ะแปลกอยู่ลงไปใต้หอดลงไป
อืม
ใต้น้ำพุ่นฮอดลงไปใต้หากพุ่น
อืม ครับ
บางเทื่อผู้ค้นไปค้นไป
อืม
ไปเห็นสีทองเหลื่อมมาบมาบอยู่
ครับ โอ้โธ
เอามัน่อีหยังเนี่ยเรา
อืม
ขี้เบิ่งขี้เบิ่ง
ครับ
มันเป็นอีหยังแท้เป็นทองคำหรือเป็นอีหยังเป็นสีเหลืองอร่ามเลยเด้
เอ๊
เออ
โอ้พวกผมบ่ได้ถ่ายลงไปฮอดพู้นจักเที่ย
ผ้เห็น
ถ่ายไปก็สิบ่เห็นเดะเนาะ
ก็จักแล้วเพิ่นอยากเห็นให้เห็นเลยบ่ได้เห็นแหละ
สิเห็นแต่เป็นผู้ของคนน่ะ ครับแม่นอีหลีอยู่ อืม
แต่งวดนี้ใครอยู่นี่
อืม
ผมว่าเห็นรถนี่
ครับ
068
อืม
ชัด
ชัดเลยแม่นบ่ปู่
ชัดเลยบ่ต้องไปค้นหาหยังอีกเลย
รู้ว่าพวกผมมาแล้วก็ให้เห็นเลยเนาะ
เออ
อืม คักปานหยังชัดเจนเลย อืม
งามแล้วล่ะตัวนี้
หือ งามแล้วเนาะ
งามแล้ว
อืม บ่
เห็นกับตานี่
แม่นบ่เอาตัวนี้สิเอาตัวใดแม่นบ่
แม่นครับผม
อืม งามคักปานนี้แต่ว่าเห็นตัวกลับกัน
แม่นครับเห็นตัว
แต่
อืม
ครับ
เป็นแต่คันบ่แม่นวันพระใหญ่นี่บ่เห็นเด้นี่
โอ้บ่ครับ
บ่เห็นเด้นี่
อืม
ผู้ไปกี่ครั้งก็บ่เห็น
อ๋อวันพระน้อยก็บ่มี
บ่
เพิ่นสิให้เฉพาะวันพระใหญ่บ่ปู่
วันนี้สมมุติแปลกคือกัน
ครับอืม
มันให้แต่วันพระใหญ่
เออเพิ่นให้แต่วันพระใหญ่ครับเพราะว่าปู่สิมาวันพระใหญ่ปู่สิลงไปเห็นแล้วบัดนี้ก็ปู่สิมาบอกกันบ่ปู่
อืม
อืม แต่ต้องมา ก่อน หลังวันพระใหญ่
อืม
เป็นประจำ
หลังวันพระใหญ่
อืมหลังวันพระใหญ่
มาตามปู่
ต้องมาตามปู่ ก็ว่าลองสิเบิ่งให้ปู่คืนนี้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
จงเบิ่งกลางคืนนี่ล่ะสิเบิ่งว่าเข้าสมาธิเข้าหยังเพิ่นสิมาซุนคิงบ่
ครับ ครับ อืม
คันมาซุนอีกก็แสดงว่าแม่นอยู่
แม่นเลยบ่ปู่ เราก็ต้องมาตามโค้งสุดท้ายนำปู่อีก
ห่วย <laughs> ตามเด้อ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเข้าพรรษานี่ก็อยากสำคัญอยู่เด้หม่องเนี่ยภูมิหม่องนี่
ครับ แม่นอยู่ครับปู่
มันเข้าเรื่อยเด้มันเข้าพรรษา
ครับ เข้าพรรษานี่ส่วนหลายสิมาสามตัวเลยบ่ปู่
ว้าย บางครั้งมันก็สองตัวสามตัวก็จังคือ
ครับเข้าเลยแม่นบ่ปู่
แต่ส่วนมากก็ มันก็เป็นนางไม้ออกมาบอกเป็นแม่หญิง้
โอ ครับผม
มาซูนมาบอก
อืม
ส่วนมากอีนางนี่บอกแค่สองตัว
อืม
แต่นี่ ใต้ต้นไม้นี่รู้สึกว่าเพิ่นสิให้สามตัวรถนี่
ครับ
ก็เห็นอยู่ตัวไอ้เปิดไอ้เบิ่งอยู่
ให้สามตัว
ครับแม่นอยู่ครับปู่
แม่นครับ
เออ แต่ว่าเพิ่นสิบังบ่ล่ะ เออคันบังก็สิมีอยู่ดอกในสามตัวน่ะสิ
ศูนย์
ครับ
มีสองตัวอยู่
อืม
คันเข้าก็เข้าบ่หมดก็จึงเข้า
เพิ่นอาจ
สองตัวบนสองตัวล่าง
อืม
จะบังไว้ตัวหนึ่งก็ได้
เออๆแม่น
เออ
อาจจะเป็นหกเป็นเก้าก็ได้
ๆๆ แม่น
เออ
อาจจะ
ๆๆเออแม่นอีหลีแหล้วเนาะเราก็ลืมคิดไป
เป็น 098ก็ได้
เออ
เออเราคือบ่เอาขึ้นให้เพิ่นแหน่ล่ะ อืม
ตัดอีกนะครับ
ตัดอีกทีหนึ่ง
เก้านี่บ่แน่นะเก้ากับ
เออ
เอ้ยหกเป็นเก้าได้เพราะว่าเบิ่งมันเป็นหลาย
หกเนี่ย
ครับ
เทื่ออยู่เด้ หลายครั้ง
เพราะว่าภูมิบางเที่ยเพิ่นก็
890 860โอเคเนาะ
ถ้าเพิ่นบอกสามตัวตรงปานนั้นมันก็ คือว่าแหล้ว
แม่นแล้วเนาะ
ก็เพิ่นก็ต้องบังไว้ตัวหนึ่งนะ
เออ เพิ่นอาจจะบังเฮาไว้ตัวหนึ่งก็ได้แต่ว่าเฮาก็กลับไปเอาครับ FC ครับเกิดวันเป็นทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ปู่
ครับ
แต่ว่า ปู่ยังมั่นใจอยู่เด้
อ๋อครับ
เห็นคักเห็นแน่
อืม
บ่ได้หายากปานนี้เลย
เห็นงามชัดพร้อม ต้องบ่เห็น
เออ
860นี่
แม่น
ต้องฟ้าวเบิ่งเลยเพราะว่า
ต้องฟ้าวเบิ่งในคลิปบ่
หันแวบเดียวหายไปเลยนะครับ
เออแม่นอีดีแม่น ครับสำหรับคลิปนี้นะครับว่าปู่เพิ่นลงไปเห็นนะครับเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง ทางแอดมินลงไปก็เห็นแป๊บนึงครับ FC ครับอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีงามครับ